อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาบ้านหลังนี้ค่ะ ชื่อว่าจิรการ การเวลาที่ยั่งยืน เป็นร้านอาหารไทยถูกใจคุณแน่นอนเลยนะคะ เรามาคุยกับ head chef นะคะ เชฟสถาพร ไตรรัตนากรเชฟโมด
ครับ
สวัสดีจ้า บ้านหลังนี้น่าเข้ามาอยู่อบอุ่นมาก แต่มามองเห็นอาหารอยู่บนโต๊ะ ไทยไทยทั้งนั้นเลย เล่าสิจ้าเชฟโมด
อันนี้ครับเป็นเซตของว่าง4อย่างครับเริ่มจากอย่างแรกครับจะเป็นม้าอ้วนครับผมข้างในเขาจะมีเห็ดหอมครับผมแล้วก็เนื้อกุ้งมันแก้วครับผม
แล้วมาทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
อันต่อไปครับอันนี้จะเป็นค้างคาวเผือกครับผมมีเผือกครับมีเห็ดหอมด้านนอกเขาก็ทำมาจากเผือกงั้นครับผม
และจิ้มกับน้ำจิ้มอาจารย์นะคะ
อันนี้ก็เป็นกระทงทองหล่นไก่ครับผมเราจะทำหล่นขึ้นมาฮะมีกะทิครับมีไก่พริกกระดิ่งเคี่ยวให้เขาข้นขึ้นมาครับผมแล้วก็เป็นไส้นี่ครับ
ป๊อเปี๊ยะสปริงโรลเป็นไงจ๊ะ
ครับผมอันนี้จะเป็นสปริงโรลเจนะครับด้านในเขาจะเป็นพวกผัก
ต่อไปเป็นอะไรจ๊ะ
อันนี้ครับไข่ชะอมอ่อนซอสมะขามตัวไข่ของเราครับเราจะเอาไข่กับชะอมฮะเจียวในกระทะครับให้มันเป็นแผ่นไส้จะเป็นเห็ดหูหนูแล้วก็กุ้งครับผมผัดกับสามเกลอน้ำปลา นะครับแล้วก็มาม้วนเราจะเอาน้ำมะขามครับผมราดจะรสชาติเปรี้ยวหวานครับผมเค็มหน่อยๆฮะ
ค่ะ เมนูที่3
ไก่ย่างน้ำพริกสะระแหน่อันนี้ไก่เราใช้ส่วนสะโพกครับไปหมักกับสามเกลอครับผมแล้วก็น้ำพริกครับมันเป็นเบสจากน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เราจะใส่พวกใบสะระแหน่มะพร้าวคั่วถั่วลิสงครับผมครับ
จ้ะ ค่ะ ยังไม่จบแค่นั้น
อันนี้หล่นปลาร้าปลาบู่ครับผม
ค่ะ
ตัวน้ำที่เคี่ยวนะครับเราจะใช้เป็นกะทิไปเคี่ยวกับปลาร้าครับผม
ค่ะ
เราจะใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่สมุนไพรฮะปลาบูเราก็จะใช้ไซส์ใหญ่ตัวละโลครับผม
นี่นึ่งได้กำลังดีก้างเอาออกให้คุณเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วหลุนด้วยปลาร้าโป๊ะลงไปบนปลาบูนี่เลยเมนูต่อครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลามะกอกที่พิเศษคือตัวน้ำปลามะกอกครับผม
เขาเอาบูดูมาหมักกับ
มะกอกป่าครับผม
มะกอกป่ามันก็เลยหอมเอามาราดบนปลากระพงทอดอย่างดีตัวบิ๊กบึ้ม สุดท้ายต้องขนมฟังจากเชฟโมดจ้ะ
อันนี้เป็นขนมสัมปนีนะครับคิดค้นโดยท่านท้าวทองกีบม้านะครับผมคือสมัยก่อนครับคุณผู้ชายจะออกไปรบครับผมคุณผู้หญิงจะทำขนมตัวนี้ไปฝากผู้ชายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะคิดถึงเขาเหมือนกับที่ลูกค้ากินไปแล้วกลับมาคิดถึงผมที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่เลยอันนี้มีประวัติที่มามี storytelling เลยนะคะที่นี่นะคะนอกจาก à la carte แล้วเขายังมีเป็นคอร์สเมนูด้วยรับจัดเลี้ยงได้กี่คน
ตอนนี้แม็กที่50ครับผม
หรีดขอการันตีจิรการเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่จิรการ ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทซอยสุขุมวิท 49 โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับผลิตและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ร้านจิรการเพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนก็แลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ต้องขอขอบคุณ AIS มาก ๆ นะครับ ที่ช่วยแนะนำให้ทุกคนรู้จักร้านอาหารจิรการของเราครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ